สวัสดีทักทายครับเพื่อนๆนะครับ ดึกละเสียงเลยไม้ไอ้พวกยาบ้ายังไม่หลับไม่นอนอ่ะกลางค่ำกลางคืน ก็ เออวันนี้ ชมคลิปกันให้จบๆนะแล้วก็คอมเมนต์กันมาบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ก็จะพูดหลายเรื่องนะครับแต่ว่าจุดใหญ่ๆก็คือเรื่อง Facebook นะครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาแล้วกันอย่าบอกว่ามามาชมมาชมมาชมนะครับ แสดงว่าชมคลิปไม่จบมันคอมเมนต์ไม่ถูกใช่ไหม ฟังนะครับเวลาผมพูดพยายามฟังหน่อยอย่าอย่าอย่าไม่ฟังเพราะมันจะไม่รู้เรื่องเพราะผมเนี่ยผมพูดกระจายผมไม่ใช่นักพูดนะครับไม่ใช่นักพูดอาชีพแล้วก็สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆนะครับไปปรับใช้แล้วก็มีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่ดาราไม่ใช่ คนเป็นกูรูที่สอนที่ที่เก่งกาจในบน YouTube หรือบน Facebook แต่ผมก็ มีประสบการณ์นะครับที่ผมทำมาอะไรมาผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับด้วยความจริงใจนะครับอยากให้เพื่อนๆมีได้ทำทำได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับก็พยายามพยายามฟังกันแล้วก็คอมเมนต์มา ด้วยนะครับ และเรื่องของ Facebook นะครับหลายคนอาจจะไม่ได้ทำนะ ส่วนผมผมทำนะครับผ่านแล้วแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่ทำ YouTube เนี่ยอยากให้ไปทำนะเพราะว่า มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่า มันจะได้ดีกว่านะครับดีกว่า เพราะว่าเขามีหลายช่องทางให้นะครับถ้าว่าเป็นเป็น YouTube เนี่ยมันจะได้ทางเดียวนะครับทางเดียวก็คือทางโฆษณาอย่างทางเดียว เพราะว่าเราลงเวลาเราลงคลิปเนี่ย บน YouTube มันลงแพทลงลงตรงจุดเดียวนะครับแต่ของ Facebook นะมันลงหลายจุดนะครับหลายหลายหน้านะมีดาวมีโบนัสมีนู่นมีนี่นะครับมีเยอะนะครับที่ลงลงที่แต่ละลงคลิปก็มันจะลงเป็นจุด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 ซึ่งแต่ละจุดเขาเนี่ยเขามีมีเหรียญให้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็ลองลองลองศึกษาดูแล้วก็ลองไปทำดูนะครับเพราะว่าได้ตังค์นะครับ ตอนนี้โบนัสเขาได้กันกระจายนะ ผมเดือนแรกก็ได้ไม่เยอะเพราะว่า ผม กล้าๆกลัวๆนะครับแล้วก็เป็นคนขี้เกียจแล้วก็มันไม่ใช่ขี้เกียจหรอกเพียงแต่ว่ามันมัน มันทำไม่ทันนะเพราะว่าผมสองช่องนะครับไหนจะขอบช่องของลูกสาวด้วยแล้วก็ผมคนเดียวนะครับทำตั้งสามแพลตฟอร์มนะครับ TikTok TikTok แม้ว่าผมจะไม่ได้ไปไปยุ่งมันมากแต่ว่า ก็มีคนติดตามมาพันสองพันแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งไปทำนะผมก็แค่ไปลงคลิปนะครับแล้วก็ที่ไม่ได้กดติดตามใครก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมแค่ไปปล่อยคลิปไว้อย่างเดียวไม่ได้ไปกดติดตามดู TikTok เลยนะครับแค่ลงคลิปลงคลิปลงคลิปแล้วก็ออกนะครับเพราะว่าผมทำ Facebook กับ YouTube อยู่นะครับตอนนี้ที่บุกบุกหนักๆก็คือ YouTube กับ Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆนะครับลองไปทำ ผมว่าดีนะครับ ดีกว่าดีดีกว่าทาง YouTube ทางเดียวนะครับ เราอาจจะได้รายได้สองทางนะครับท่านผู้ชมคิดดูว่าถ้าเราได้เดือนหนึ่งไม่ต้องมากหรอก เดือนละสามสี่พันบาทเนี่ย มันก็ดีกว่าเบี้ยคนชราใช่ไหมเบี้ยคนชรามันแค่เดือนละหกร้อยบาท ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงเพื่อนๆคิดว่าไง ใช่ไหม ถ้าเราได้สองแพลตฟอร์มเราก็ตีว่าได้เดือนละหกเจ็ดพันบาทดีกว่าเป็นยามนะใช่ไหมก็อยู่บ้าน เหมือนผมเนี่ยผมทำเรื่อยๆนะ ก็ ตอนนี้ก็เดือนเดือนใหม่ก็ได้มามาหลายเหรียญแล้วแหละแล้วก็เดือนเดือนเดือนนู้นก็ได้มาไม่เยอะนะครับเพราะพลาด ผิดพลาดไม่งั้นได้สามร้อยกว่านะ สามร้อยสี่ร้อยแหละแล้วก็ผมผมกล้ากลัวไงผมก็ทำไม่เต็มที่นะผมไม่ได้ทำตาม step อย่างเขาไง ก็เลยได้น้อยนะ ก็อยากให้เพื่อนๆทำนะครับแล้วก็ ดีกว่าทำทางเดียวผมว่านะมันเหนื่อยหน่อยนึงมันมันของ Facebook นั่นอย่างนี้คือมันลงให้ลงตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ แล้วก็เขาปรับ แอปของเขาอะไรอยู่ของเขาอยู่ตลอดนะครับ เอ ไอ เขาจะมั่วไปหมดแหละ บางคนมันนึกจะดันใครก็ดันนึกไม่ดันมันก็จะปล่อยนิ่งปิดการมองเห็นนะมันก็เป็นแบบนี้ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองลองไปดูนะสนุกดีเหมือนกันนะครับ ก็ มันได้อีกทางหนึ่งได้ตังค์เร็วนะครับได้ตังค์เร็ว แล้วก็จะผ่านง่ายกว่า กว่า YouTube นะครับ YouTube เนี่ยมันคนติดตามยากนะครับ ถ้าช่องไม่ปังคลิปไม่ปังมันมันคนติดตามน้อยแต่ว่า Facebook เนี่ย มันจะไปแลกกันเร็วนะมันแลกกันแป๊บเดียวแหละ คนติดตามมันเร็วมากมึงไปกูกลับมึงไปกูกลับมันสไตล์นั้น นะครับมันแล้วก็เขาไม่ผิดกฎแต่ของเราเนี่ยไม่ได้ เพราะนั้นแต่ว่าถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนถ้าไปทำก็ก็สามารถถามถามผมมาที่แชทที่อะไรได้นะครับที่ว่าเป็นเพื่อนกันทาง ทาง Facebook อ่ะ เพื่อนๆก็ถามมาทักทักมาได้นะครับ ทีนี้อยาก อยากถ้าใครอยากรู้อะไรนะครับถ้าใครอยากรู้อะไรก็ก็ถามเข้ามาดู ผมทำไม่เหมือนเพื่อนนะผมไม่ค่อยได้ไปกดติดตามใครมากแล้วผมทำข่าวนะแล้วก็มันก็ผ่านผ่านเร็วมากผมผมผ่านเร็วนะ ผ่านเร็วได้ตังค์ไอ้ที่ยังไม่ได้ที่ทำก่อนก่อนเงื้อเงื้อก็มี มีครับไม่ใช่ไม่มี แต่ก็อยากอยากอยากให้เพื่อนๆทำดูนะเผื่อที่มันจะได้อีกทางหนึ่ง แล้วได้ได้มันได้ได้เยอะนะครับได้เยอะนะ เพราะมันมีหลายช่องหลายจุดที่ได้นะครับมันมีโบนัสมีเรียวมี อะไร stream นะครับมีไลฟ์สด มันได้เป็นเหรียญหมดเลยมันก็แยกแยกแยกกันนะไม่เหมือนไม่เหมือน YouTube YouTube ทักที่เดียวเลย นะครับ เนี่ยเพื่อนๆทำแล้วก็เออ ว่าพอดีมีเพื่อนใหม่นะครับแม่หมูแม่หมูแม่หมูคิดเช่น ทำคลิปดีนะพูดถึงแต่ว่า มันเงียบไปอยากฝากแม่หมูนะว่าถ้า ถ้านั้นก็ให้พากเสียงหน่อยหนึ่งพากเสียงนิดหนึ่งก็จะคลิปก็จะดีนะผมก็ผมว่าอย่างนี้นะ อยากให้ อยากให้ใส่เสียงพากเสียงของเราไปสักหน่อยหนึ่งคลิปมันจะไม่ใบ้นะมันก็จะวิดีโอก็จะมีประสิทธิภาพดีกว่านี้นิดดีกว่านี้เยอะแหละ เพราะว่าทำถ่ายทำมาสวยนะครับ เหมือนผมผมทำคลิปไม่ค่อยสวยหรอกเพราะผมคนเดียวนะตั้งกล้องถ่ายทำตัดต่อบางทีขี้เกียจปล่อยแม่งทั้งชุดก็ยัง ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะผมทำเรื่อยๆแต่ ใครที่ทำสวยๆถ่ายทำก็อยากแนะนำนะทำทำวิดีโอก็อยากให้พูดไม่พูดก็ให้มีคำบรรยาย อ่าให้มีคำบรรยายเป็นนั่นก็อย่างดีนะมัน บาบรรยายนะเรียกบาแหละ บามีหลายบาบาโหนบาห้อย บาหนังสือ นะ ลองเราไปทำดู ส่วนใคร เป็นไงกันบ้างนะครับก็ ช่องผมนะผมไม่ค่อยได้วิ่งหรอกผมวิ่งไม่ไหวไปไหนไม่ไหวหรอก มันงานมันเยอะคนเดียวโอ้พี่ดูดิผมต้องถ่ายทำถ่ายทำนะครับเตรียมของเพราะว่าทำกับข้าวนี่มันไม่เหมือนไปกินบ้านไปกินไอ้พวกที่ไปซื้อกินนะไปถึงก็ถ่ายถ่ายเลยนั่งกล้องถ่ายเขาทำมาให้แต่ของผมนี่ต้องเตรียมของเตรียมเตรียมของนะครับกะปิน้ำปลาปลาหมูไก่เนื้อหั่นผักหั่นอะไรผมต้องเตรียมคนเดียวนะครับผมผมถ่ายทำคนเดียวเพราะนั้น ก็เลยมันออกงานมันออกมาไม่ค่อยดีผมไม่มีตากล้องนะครับแล้วก็ทำคนเดียวบางทีก็ให้บางพาน Channel มาช่วยมั่งนะครับแต่ก็มันก็นั่นแหละมันเด็กมันขี้เกียจ จะให้แม่เขาช่วยถ่ายก็ไม่ได้แล้วเขา เขาไม่ว่างเขาเข้าสวน นะครับ ผมทำคนเดียวที่ดูเตรียมของถ่ายทำนะครับถ่ายทำเสร็จ ตัดต่อคลิปผมไม่เคยได้หลับได้นอนนะสามสี่ปีผมนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตลอดนะครับทุกคืนเลย อยากให้เพื่อนๆทำดูนะครับ Facebook ผมว่าน่าจะดีนะครับดีดีแหละ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับลองทำก็เข้ามาไปติดตามใครต่อใครไปติดตามผมก็แหละผมก็ และเพื่อนก็ในในช่องก็ชื่อกระเบนธงกระเบนธงสองตัว สองตัวนะเดี๋ยวไปวิศวะเข้าครัวผมว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นวิศวะเข้าครัวเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่ายังยังไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนยุ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่มามาอยากอยากอยากคุยกับเพื่อนด้วยแล้วก็ อยากอยากจะบอกนะครับมีอะไรดีผมบอกแหละ อยากให้เพื่อนๆได้ทำนะครับได้ตังค์กันนะครับ เพราะว่าเขาได้นะครับพวก YouTube YouTube เนี่ยหลายหลายช่องนะครับที่ไปได้ตังค์มานะครับจาก Facebook แล้วเขาบอกว่าได้ได้ดีด้วยเพราะว่าเดือนแรกๆเนี่ยไม่เท่าไหร่เดือนสองเดือนสามมันจะอัพครึ่ง มันขึ้นเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับแบบเหมือนได้สามพันเดือนสองจะเป็นหกพันเจ็ดพันไปเลยครับมีช่องหนึ่งชื่อช่องอะไรเบาทักอะไรนี่แหละ เดือนแรกได้สามพันเดือนที่สองเอาไปหมื่นกว่า เดือนที่สามมันล่อไปหกเจ็ดหมื่นน่ะ ที่ดูอะ แต่นั่นแหละมันอยู่ที่จะว่า จะเหมือนกันมันไม่เหมือนนะครับเพราะว่าอยู่ที่คลิปด้วยนะครับถ้าคลิปไม่ดังมันก็ไม่ได้นะครับแล้วก็อยู่ที่การเปิดค่ามองเห็นของ Facebook เพราะเขาเอาแน่นอนไม่ได้เขานึกชอบใครเขารักใครเขาเขาก็เปิด นึกไม่ชอบใครเขาก็ปิด <laughs> มันเป็นแบบนี้ แล้วก็น้ำขึ้นน้ำลงนะเขาไปไม่ไปมั่วไปหมดแล้วของเขาตลกดีเหมือนกันแหละแต่สนุกนะครับ สนุกแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยแน่นอนนะครับแต่ว่าอยากให้ทำนะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ปรึกษาอะไรตรงไหนผมผมผมผ่านมาหมดแล้วแหละผมผ่านแบบมาแบบแบบงงๆแบบไม่เหมือนเพื่อนนะ แล้วผมไม่ค่อยเหนื่อยมากอ่ะผมไม่ได้วิ่งติดตามใครไงผมวิ่งติดตามนิดเดียว นะผมติดตามอยู่พัน พันเจ็ดพันแปดแหละประมาณนั้นพันแปดพันเจ็ดพันแปดช่องนะครับไม่ได้เยอะ แต่คนนั่นอะไรพวกนั้นเราวิ่งตามเป็นหมื่นนะพอเป็นตามเป็นหมื่นแล้วเหนื่อย ผมไม่ไม่น่าหรอกผมนอนเลยแหละผมไม่เอา ก็แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับมีอะไรก็ทักทายกันมานะครับคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามานะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ